น้องกิ๋วโชว์ฝีมือรดน้ำต้นไม้แล้วเย็นนี้
โอ้ยทางเหรอ
อ่ะ ต้นที่เล็กๆแถวนั้นแหละที่เราปลูกเนี่ย เดี๋ยวพ่อไปตรวจสอบ ขนาดต้นนี้ยังเห็นไหมยังเหลืองเลยเห็นไหม ขนาดเป็นอะไรนั่นแท้ๆ อย่าเล่นอย่าเล่น
โอ้ย อันนี้ก็ดันอีก
อันนี้มันพอได้บางหน่อยแล้ว เดี๋ยวต้องหาแนวมาตัด
ต้นอะไรอะน้องกิ๋วรู้ไหมต้นฝรั่งกิมจู ฝรั่งกินแล้วหวานอร่อย
ฝรั่งกิน
ฝรั่งกิมจู
ดีไหมเนี่ย
ไปดงไปดงปะปะ
เห็นความก้าวหน้า ในที่สุดก็อันยาว
ไฟอะไรสวยจังเลยอ่ะ
ใบสาบเสือค่ะลูก ไหวไหมคะ
ต้นเงาะของเรา ต้นเงาะ มัน
ไหวไหมลูก
กำลัง
ทับทิม
ครับ
เห็นไหมถ้าอยู่เนี่ย ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ ไปตักมาจากนู่นทานน่ะนะ ไป เห็นไหม นี่นะ
ตรงไหน
เดินไปอ้อมนะน่ะ
พาไปหน่อย พาไปหน่อย
เก็บยอดกระถินก่อนน้องกิ๋วมันก็เก็บยอดกระถินค่ะเพื่อนๆไปกินกับพริกผงนะคะ นี่นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีใครอยู่ตรงนี้เอ่ยน้องกิ้ว โอเค
เราอยู่ที่กลางนา
จ๋าไหนคะลูก
เราอยู่ที่กลางนา
โลโอเค ได้ละไปไม่ได้ละเดี๋ยวแม่ได้ไปกินกับ พริกผงสักหน่อย
ไม่หนูอยากกินอะไรนะ
อะไรคะ
เดี๋ยวขอคิดก่อนเดี๋ยวไปอีกข้าวก่อน
เหรอโอเคค่ะ
หนูอยากกินอะไรนะ
ตรงนี้เพื่อนๆร่องของไส้ไก่น้ำแม่ก้อย นี
ไม่อ่ยากกินข้าวผัดอ่ะ
<laughs> อะไรนะคะ
อยากกินข้าวผัด
โอเคโอเคเดี๋ยวคุณแม่ไปผัดข้าวผัด ให้ทานเนาะ
ใช่ เพราะว่าหนูกลับที่โรงเรียนนะเห็นชุดนักเรียนนะ
เหรอคะ ใครไปรับมาคะ
แม่ เคยกินข้าวผัดอ่ะ
เสียงอะไรคะลูกรู้ไหมอ่ะ
ก็เสียงนกเนี่ยเอาไม่เถอะ
อ๋อเหรอคะ
เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆ
เหรอ <laughs>
ไม่มีอ่ะ นั่นไง ไปนู่นแล้ว
<laughs> ต้นอะไรหนูรู้ไหมน่ะ
ตอนมะม่วงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่อยๆตักค่อยๆตัก
เดี๋ยวมันติดอะไรตอนนี้เนี่ย
โอเค เสร็จหรือยังคะ
ยัง เพราะว่าถ่ายยังไม่หมด ไปต่ออีก ไปตรงนู้น
อืม
ได้แล้วหนึ่งถาดเอาไม่ได้
อืม
หนึ่งอันหนึ่ง
อือ
อันนี้มันแข็งแรงแล้วไม่รู้ว่ามันจะรากมันจะกินรากได้ยังไง
อ๋อต้นใหญ่
ถูกไหม
อืม
ยังไงก็กินรากไม่ได้
ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ง่ายกว่า
อืมที่หนูสะดวก
สอง
วันสบายๆที่เรามารดน้ำต้นไม้นะคะ โอ้น้องขิวแน่ๆมาก เขาจะบอกว่ามีบริเวณเหลือด้วยนะคะเพื่อนๆนี่พี่ๆเขาวิ่งออกกำลังกายกันเนี่ย
โอ้คิดว่าเล่นดีกว่า
พี่ไก่รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วพี่ไก่ก็ออกกำลังกายน้องกิวจะออกกำลังกายด้วยไหม
ไม่อยากออก
โอเคโอเค วางที่ตักรดน้ำต้นไม้ได้เลยลูกวิ่งกับพี่เขาได้เลย
เจ๊ขอเล่นได้ไหม
ได้เลยไปเลย จากรดน้ำต้นไม้เสร็จก็มีกิจกรรมอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ทำอะไรกันเนี่ย ออกกำลังกายโอเคค่ะ
2
อือฮึ
3
อือฮึ
4
อือฮึ
5
เป็นตาผอม
9 4ออกกำลังกายอันนี้ดีกว่า
ทำแบบนี้ดีกว่า หนึ่ง
4 5 6 7 8 9 10แบบนี้ด้วย 11 12 13
เก็บให้คุณแม่ด้วยคุณแม่จะได้กิน บำรุงสายตา
อย่าพักสายตานะอันนั้นแหลบอันไม่ใช่หลับไม่ใช่แหลบ ไม่ใช่แหลบอันนั้นหลับ เก็บรอบเลย เพราะว่าดอกสวย โอเค
คุณแม่เก็บด้วย นี่
โอ้
สวยอะเพื่อนๆดอกสวยสวย
สวย
สวยมากแบบ
ดูข้างหน้า
อะไรคะ ตะวันเหรอคะลูก
สวยลองหันไปดูสิ
หันไปดูสิโธ่มีการแนะนำด้วย
กระเดบเต้น ไม่ใช่อันนั้นสายลุง
<laughs> โอเคใครอะพี่โกกีเนาะ
แม่เก็บช่วยกันสิ
โอเคค่ะ
เพราะว่าวิวมันสวยดูแล้วก็เก็บไปด้วย
ดูแล้วก็เก็บไปด้วยจะได้อารมณ์ดีเหรอคะลูก
ใช่
อืม
นี่เก็บรอบๆเลยจะได้น้ำชา
อืม อือฮึ
อะไรนะน้ำชาถึงจะมีเยอะ
ใช่บำรุงสายตาบำรุง
ทาผลได้ไหมเนี่ย
ถ้าผมได้บำรุงเส้นผม